ผลแปดประการอันเป็นภาพรวมของความเป็นพระโสดาบัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เป็นอันว่า พวกเธอทั้งหลายก็กล่าวอย่างนั้น แม้เราตถาคตก็กล่าวอย่างนั้น ว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ย่อมดับ กล่าวคือเพราะมีความดับแห่งอวิชชา จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จึงพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องต้น ความเห็นที่นึกถึงขันธ์ในอดีต ว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เราได้มีแล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วหนอ เราได้เป็นอย่างไรแล้วหนอ เราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรอีกแล้วหนอ ดังนี้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปรารภที่สุดในเบื้องปลาย ความเห็นที่นึกถึงขันธ์ในอนาคตว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เราจักมีหรือหนอ เราจักไม่มีหรือหนอ เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วจักเป็นอะไรต่อไปหนอ ดังนี้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเป็นผู้มีความสงสัยเกี่ยวกับตน ปรารภการอันเป็นปัจจุบันในการนี้ว่า เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากที่ไหน แล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกหนอ ดังนี้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเป็นผู้รู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วจะพึงกล่าวว่า พระศาสดาเป็นครูของพวกเรา ดังนั้นพวกเราต้องกล่าวอย่างที่ท่านกล่าว เพราะความเคารพในพระศาสดานั้นเทียวดังนี้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วจะพึงกล่าวว่า พระสมณะพระพุทธองค์กล่าวแล้วอย่างนี้แต่สมณะทั้งหลายและพวกเรา จะกล่าวอย่างอื่นดังนี้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ หก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงประกาศการนับถือศาสดาอื่น ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ เจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเวียนกลับไปสู่การประพฤติซึ่งวัตตโกตูหระมงคลทั้งหลายตามแบบของสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นอันมาก โดยความเป็นสาระหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ แปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะกล่าวแต่สิ่งที่พวกเธอรู้เองเห็นเองรู้สึกเองแล้วเท่านั้นมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายเป็นผู้ที่เรานำไปแล้วด้วยธรรมนี้ อันเป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง สันทิฏฐิโก เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล อากาลิโก เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู เอหิปัสสิโก ความน้อมเข้ามาใส่ตัว โอปนยิโก อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำนี้เรากล่าวว่า หมายถึงคำที่เราได้เคยกล่าวไว้แล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน